รถเด็กสองแล้วก็ซีดาน
มัน
ขาวหนึ่ง
ผมกลัวแม่งปีนแบบสีเหลืองว่ะ
ไม่
ตรงนั้นนะเดี๋ยวผมดูบันไดกลาง
ไปตึกแฝดไปตึกแฝดหมดเลยปะ
ใช่
ล้อมันหน่อยนะยิงล้อมันหน่อย
สองคัน
แต่ยิงล้อนะ
คนเร็วอะเร็วเลย
ถังเขียวถังเขียวถังเขียว ไอ้รถขาวมันวิ่งต่อฮัลโหล
slope ว่ะ slope ว่ะ
เออ
ทาง slope กับรถขาวรถขาว
คันอยู่ไหน
ดูไว้อีกคันนึงอยู่ใต้ปล่องหนึ่ง
จะขึ้น slope
ขึ้น slope เสียบ slope เลย
ถอย
ไอ้ดูไว้กูยิงกดข้างบนได้ยิงกดข้างบนได้
เอเดนเอเดนเอเดนอย่าไปนะเอเดนอย่าไปนะอย่ามันจะ
ไม่ไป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 กูเฉย
ลงแล้วนะใต้ปล่องหนึ่งลงแล้ว
ขึ้นยังขึ้นยัง
slope ลงแล้วขึ้นมาแล้ว
ขึ้น slope แล้วคนหนึ่งอ่ะ
บันไดเชื่อม
จัดขึ้นเบียงวะ
วิ่งไปแล้วพี่
ถอยมาถอยมาลงมา
หลังคาหลังคา
มาลงมาดิเฮ้ยตำรวจขึ้น แทงด้วยหน่อย3 คนพี่แทงด้วยหน่อยไม่ไหว
ยิงอยู่ยิงอยู่
เชื่อม
เตลเตลเอาหน่อย
ตำรวจเจ็บ
ห้องหนึ่งก่อนนะ
แตกหนึ่งตำรวจแตกหนึ่ง แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
วิ่งลงไปเซล
ฝั่งขวาฝั่งขวาเอเดนยัดมา ยัดเลยยัดเลยยัดเลยเอเดน
ใต้ slope มีใต้ slope มีสองตัว
เจ็บ เนี่ย
ฟ้าสั่งฟ้าสองคนสั่งฟ้าสองคน
แตกอีกหนึ่ง
มาเดินนี้หน่อย
อีกฝั่งให้ปอ
แตกอีกหนึ่งแตกอีกหนึ่ง
แตกสามแล้ว
ตำรวจแตกหนึ่ง
เพื่อนหน่อย
ฟ้าสี่คนสั่งฟ้าห้าคนสั่งฟ้าห้าคน
สอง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 อย่าไปอย่าไป
ปั๊มกวินให้เดี๋ยวปั๊ม
กวินหน่อย
ที่อื่นเราไปที่อื่น
ใจเย็นใจเย็น reset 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 reset
ล็อกตรงนี้ไว้ให้
ล็อกไว้หน่อยล็อกไว้หน่อย
นะผมขึ้นมาที่เดิมมานะตำรวจแตกอยู่ใต้ตีนผม
ตำรวจแตกหนึ่งตำรวจแตกหนึ่ง
ใจเย็นนะตาย
มึงได้ยังมึงได้อยู่เปล่าจะได้ช่วย
ตายถังฟ้าถังฟ้าสามคนช่วยกูหน่อย
โอ้ยเหี้ยอยู่นี่หมดเลยใจเย็นใจเย็นถอยมาดิ
กูอยู่บนหลังคากูอยู่บนหลังคา
เออกูเห็นแล้วมึงถอยมาถอยมารอเซลกับเปาปั๊มกวินอยู่แป๊บนึง
เพื่อนในปั๊มคน
พี่ใหญ่เดี๋ยวเตรียมเล่นพี่
แตกหนึ่ง
ไว้กับพี่ใหญ่ต้องลงมาเล่น
ไฟมีอยู่ไว้มาไว้มาไว้
ไว้กับพี่ใหญ่ลงมาเล่นครับ
หนึ่งเคียวว่าพี่บอกหนึ่งเคียวป่ะพี่ตาย
ปองหนึ่งเคลียร์ปองหนึ่งเคลียร์
โอเคครับไปครับ
ไป
เล่นปองเล่นถังฟ้ามาเล่นถังฟ้าก่อนเร็ว
ดันไปยังดันไปยัง
มาแล้วปองมาแล้ว
ผมอยู่ตรง slope แล้วแต่ผมไม่มีเกาะนะ
ไปเลยพี่กำลังดันโอบอยู่
ใส่ลงใส่ลง
ฟ้า
เอามาแล้วมาแล้วดันนี่ดันนี่ดันนี่
โอบแล้วโอบแล้วโอบแล้ว
แต่เจ็บมาแล้ว
ไกลเจ็บไกลเจ็บ
แล้วตัวนึงตัวนึง
ทางซ้าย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 มาหน่อย
บองสี่บองสี่เจ็บมาก
เฮ้ยตรงกูตรงกูเซลเนี่ยข้างหลังผมเนี่ย
ไหนตรงไหน
เนี่ยมันวิ่งทอมแอนเจอรี่อยู่เนี่ย
แตก
แตกแล้วแตกแล้วหา
หมดยังหมดยัง
แป๊บพันแป๊บพันแป๊บ
ตอนยิงง่ายมากบอกให้เชี่ย
พอแล้วพอแล้ว
ไม่ได้ยินกับใครเลย
อุ้มมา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 ปองหนึ่งกวินฟื้นยัง
วินไม่ฟื้นไม่ฟื้นไม่สองเครื่องเดี๋ยวขึ้นไปเอากวินแป๊บ
เอาจะผมปั๊มให้ผมขึ้นไปปั๊มให้เช็คเช็คดีเช็คดี
ระเบียง
ปองหนึ่ง
เออมันยังไม่หมดหรอกผมบอกแล้ว
เขาดีเรื่องอุ้มเขาดี
สองตัวสองตัวสองตัว
ข้างหน้าใช่ปะ
ได้ปองหนึ่งปองหนึ่ง
แป๊บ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 ทันอยู่
ตามเขาด้วยนะกูกำลังไปกูกำลังไป
มาก
ได้ถอย
หนึ่งแตงหนึ่งแตงหนึ่ง
เก็บถอย
ใจหนึ่งใจหนึ่งใครยิงเพื่อนวะน่ะไอ้เหี้ยเช็คดีเช็คดีมีอีกมีอีกผมว่ามีอีก
ฟรีจัด
ใต้ปองหนึ่งตัวหนึ่ง
หนึ่งผมยิงไปตรงนั้นอ่ะตัวนึง
ตัวเมื่อกี้เนี่ย
มันจะหมดแล้วอุ้มมารวมอุ้มมารวมตรงรถเขาเลยข้างบนมีสามไปใครยิงอ่ะ
ยิงบอกด้วย
กูยิง
ใครยิงใครยิง
มึงซ้ำเขาใช่ไหม
หาเลยนะ
หาจุดหาจุดเลยเดี๋ยวผมขึ้นไปอุ้มตำรวจก่อน
ปั๊มก็วินกี่คนปั๊มก็วินไปกี่เครื่อง
สอง
ไม่สอง
ขึ้น
ไว้แตก
กวินขึ้นกวินขึ้น
ผมอยู่
นี่ข้างบน
ผมไม่ได้พูดเลยเหรอผมพูดเลยผมพูดอยู่ปะ
ไม่ได้ยินมึงเลยตอนแรก
ไม่ได้ยินเลยเมื่อกี้ได้ยินเนี่ยมีหาตึกแฝดนะ
บอกไม่พี่ผมลืมพูดกดวอพี่โทษที